ปัญหาของระบบนะครับที่ผู้กระทำความผิดเป็นข้าราชการทั้งสองนะครับก็คือการเข้าถึงอาวุธเราเป็นประเทศที่หาอาวุธปืนได้ง่ายสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะป้องกันได้ก็คือเราอาจจะต้องทบทวนกฎหมายพรบอาวุธปืนกันเสียใหม่ไหม อาชญาวิทยามันก็เป็นศาสตร์ของการศึกษาอาชญากรรมในจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มาจากหลายศาสตร์คืออาจจะมาจากทางกฎหมายก่อนแล้วก็เริ่มพัฒนามาเป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นแล้วก็ขยายวงมาสู่ฝั่งสังคมศาสตร์นะครับปัจจุบันอาชญาวิทยาเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าสหวิทยาการต้องใช้ทุกศาสตร์ผสมกันคนที่เรียนมาก็จะมีทั้งหลายแขนงเลยมีทั้งฝั่งที่เอกวิทยาศาสตร์มา ฝั่งที่เอกสังคมศาสตร์มานะครับเป็นหมอก็มีนะครับเป็นนักจิตวิทยาก็มีนักเศรษฐศาสตร์ก็มีในโลกนี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็มาบรรจบกันที่การศึกษาว่า ทำไมอาชญากรรมถึงเกิดขึ้นนะครับทำไมคนถึงก่ออาชญากรรมโจทย์วิจัยจะอยู่ประมาณนี้และทำอย่างไรเราถึงจะแก้ไขปัญหาอาชญากรรมได้ครับ คือจริงๆแล้วในอย่างในต่างประเทศนะครับอย่างอเมริกาเขาก็จะมีหน่วย FBI ใช่ไหมครับเป็นนักพฤติกรรมศาสตร์ถ้าเราเคยดูในหนังอะไรเงี้ยเนาะอย่างเรื่อง Mindhunter อะไรเงี้ยครับจุดเริ่มต้นมันก็จะประมาณปี 1970 1980 อะไรประมาณนี้ครับที่ศาสตร์ทางอาชญาวิทยาเนี่ยมันเริ่มถูกเอามาใช้ในการพัฒนารูปแบบของการกระทำความผิดของคนร้ายที่เรียกว่า criminal profiling ก็คือจัดทำแผนประทุษกรรมคนร้ายเริ่มจัดเก็บว่าการกระทำความผิดของอาชญากรรมประเภทหนึ่งเช่นอาจจะเริ่มตรง ฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับว่าเขามีรูปแบบการกระทำผิดที่มันแบบมีจุดเด่นมีลักษณะอะไรแบบไหนมีพฤติกรรมอะไรที่สามารถวิเคราะห์ อนาคตได้ไหมแล้ว สามารถการเรียนรู้นั้นสามารถเอาไปป้องกันอาชญากรรมอื่นๆได้ไหมนะครับในประเทศกลุ่มบ้านเราฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็มีหลายหลายที่นะครับสิงคโปร์ก็จะมีนักพฤติกรรมศาสตร์นะครับส่วนบ้านเรายังไม่ได้มีหน่วยงานที่ชัดเจนส่วนใหญ่จะมีนักวิชาการแบบผมเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงข้าราชการเองที่เรียนต่อด้านอาชญาวิทยานะครับก็ข้าราชการเหล่านี้ก็จะมีคนในกระบวนการยุติธรรมทั้งหลายนะครับตำรวจอัยการศาลหน่วยงานราชทัณฑ์คุมประพฤติอะไรแบบนี้นะครับ อาชญากรรมในประเทศเราไม่ได้สูงขนาดจนน่ากลัวนะครับจริงๆแล้วก็ อัตราเขาเรียกว่าอะไรอัตราการก่อเหตุรุนแรงก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นประเทศเราไม่ได้อยู่ในประเทศที่เป็นอันตรายพูดง่ายๆคือใช้ชีวิตได้โดยปกตินะครับเราอาจจะรู้สึกว่ามันดูร้ายแรงขึ้นรุนแรงขึ้นกว่าอดีตจริงๆแล้วมันไม่ได้รุนแรงขึ้นครับ มันรุนแรงขึ้นเพราะเราเห็นมันมากขึ้นครับฆาตกรรมจำนวนประมาณเท่านี้คดีข่มขืนประมาณเท่านี้คดีทำร้ายร่างกายประมาณเท่านี้ ถ้าดูจากกราฟจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับมันเปลี่ยนก็นิดหน่อยนะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นเทรนแบบวิ่งขึ้นพุ่งขึ้นตลอดเวลานะครับเนื่องจากสื่อมันใหญ่ขึ้นเนาะทุกคนเป็นสื่อได้นะครับทุกคนเป็นสื่อได้ทุกคนมีมือถือทุกคนมี โซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะก็โพสต์ออกมาเราก็จะได้เห็นเยอะเห็นว่าอาชญากรรมโดยทั่วไปมันดูรุนแรงขึ้นมันดูเยอะขึ้นแต่จริงๆแล้วถ้าโดยสถิติมันประเทศเรายังไม่ได้อยู่ในภาวะที่ สภาพอาชญากรรมย่ำแย่ขนาดที่น่ากลัวจนอยู่ไม่ได้ครับ เรื่องพฤติกรรมเลียนแบบมันมีนักทฤษฎีพูดไว้นะครับในโบราณแล้วนะครับก็เป็นนักทฤษฎีคนหนึ่งนักอาชญาวิทยานะครับมันจะมีมุมของการเลียนแบบไอดอลคำว่าไอดอลนี่ไม่ได้หมายถึงแบบนักร้องนักแสดงอย่างเดียวนะครับคือการเป็นอาชญากรที่ดังๆมีชื่อเสียงเนี่ยบางที ก็จะถูกเลียนแบบได้เหมือนกันรวมถึงการเลียนแบบเกมคอมพิวเตอร์ที่มีความรุนแรงหรือว่าหนังภาพยนตร์ที่มีความรุนแรงก็ตามนะครับ คนปกติทั่วไปต่อให้ดูยังไงก็ไม่มีทางเลียนแบบนะครับคนที่เลียนแบบจะเป็นคนที่มีภาวะไม่ปกติอยู่เดิมอยู่แล้วหรือเป็นเด็กและเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้น เกมหรือ ภาพยนตร์ก็จะต้องมีเซ็นเซอร์นะครับว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะดูได้เนาะเพราะว่าเด็กและเยาวชนก็จะไม่เหมือนคนปกติเนาะคือคนปกติตามทฤษฎีเนี่ยก็คือต้องบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับถึงจะมีความสามารถในการตัดสินใจที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับคนที่เป็นเด็กก็บางทีก็อาจจะตัดสินใจไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลขนาดนั้นนะครับบางทีดูเล่นเกมรุนแรงหรือว่า ดูภาพยนตร์ที่มีความรุนแรงก็อาจจะเลียนแบบได้นะครับ ประมาณนี้ จริงๆกราดยิงในบ้านเรานี่ก็เพิ่งเกิดขึ้น2ครั้งนะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบเกิดจนถี่จนบ่อยเนาะเราก็จะเห็นว่ามันมี2ครั้งติดกันจริงๆก็ไม่ได้ติดกันซะทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ต่อเนื่องกันไม่นานนะครับแต่ละฝ่ายก็พยายามถอดบทเรียนนะครับว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปใน ช่วงก่อนหน้านี้นะครับว่า ปัญหาของระบบนะครับที่ผู้กระทำความผิดเป็นข้าราชการทั้งสองนะครับก็คือการเข้าถึงอาวุธนะครับปัญหาสำคัญที่สุดของประเทศเรานะครับก็คือเราเป็นประเทศที่หาอาวุธปืนได้ง่ายนะครับอาวุธปืนในบ้านเรานี่มีทั้งปืนถูกกฎหมายและผิดกฎหมายเนาะรวมๆกันแล้วก็ร่วม10ล้านกระบอกนะครับถูกกฎหมาย6ล้าน ผิดกฎหมายอีก4ล้านเนาะทีนี้ ทัศนคติต่ออาวุธปืนของคนในประเทศเราเนี่ยมันเป็นวิธีคิดแบบ ทุกคนต้องมีปืนคล้ายๆอเมริกาในรัฐเท็กซัสเนาะคือมีปืนได้ทุกคนมีอาวุธปืนอาวุธปืนคืออาวุธสำหรับการป้องกันตัวซึ่งเป็น วิธีคิดแบบอเมริกาแบบฝั่งขวาเนาะมันจะไม่เหมือนกับทัศนคติของอังกฤษที่จะรู้สึกว่าปืนนั่นคือสิ่งผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแตกต่างกับบ้านเรานะครับทีนี้พอมีอาวุธปืนส่วนตัวเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกราดยิงรุนแรงร้ายแรงที่เราเห็นนะครับปัญหาเนี้ยเป็นหนึ่งในบทเรียนที่ถูกถอดในเรื่องนี้นะครับว่า สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะป้องกันได้ก็คือเราอาจจะต้องทบทวนกฎหมายพรบอาวุธปืนกันเสียใหม่ไหม นะครับการจะซื้อ อาวุธปืนมันควรจะถูกซื้อมาไว้เฉพาะในหน่วยงานราชการที่มีความเกี่ยวข้องไหมเจ้าหน้าที่ที่ใช้ปืนของราชการก็ควรจะใช้ในเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็เอาไปคืนในเวลาที่หมดเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ไหมไม่จำเป็นต้องซื้อปืนส่วนตัวหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ หมายถึงเคสล่าสุด มหาลัยในประเทศไทยก็มีหลายที่นะครับมหาลัยในต่างประเทศนี่เยอะใหญ่เลยนะในต่างประเทศนี่ถ้า search criminology ก็ น่าจะเจอแทบทุกมหาวิทยาลัยเลยเยอะมากๆนะครับแต่ในประเทศเราอาจจะยังจำกัดนิดนึงเป็นมหาลัยรัฐใหญ่ๆเนาะมหาลัยเอกชนก็มีแค่ที่ม.รังสิตเนี่ยนะฮะถ้าน้องๆที่เรียนจบม.6 นะครับเรียนจบม.6 อยากเรียนต่อส่วนใหญ่ในประเทศเราเนี่ยมันมีทั้งฝั่งสายวิทย์แล้วก็ฝั่งสายศิลป์เนาะสายวิทย์ของม.รังสิตจะเป็นสายวิทย์นะครับสายวิทย์เรียนอะไรก็จะเรียนวิทยาศาสตร์เบื้องต้นทั่วไปนะครับแล้วก็พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุตรวจสอบ DNA นะครับตรวจสอบลายนิ้วมืออะไรแบบนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของนิติวิทยาศาสตร์เนาะ ส่วนสายฝั่งสายศิลป์นะครับก็จะมีของอย่างธรรมศาสตร์อย่างนี้เนาะเขาก็จะเป็นฝั่ง สังคมสงเคราะห์เนาะมันก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมจบไปก็อาจจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์หรือหน่วยงานราชทัณฑ์หน่วยงานคุมประพฤติที่ทำงานเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดแล้วก็รวมถึงสายตำรวจนะฮะตำรวจเองอยู่เรียนอยู่แล้วเนาะแต่ตำรวจเราก็จะมีเส้นทางเฉพาะของเราเนาะเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจหรือจบนิติศาสตร์สายฝั่งกฎหมายนะครับแล้วก็ไปสอบตำรวจต่อนะครับแล้วก็ไปเรียนปริญญาโท นะครับปริญญาโทก็เนี่ยอย่างมหาลัยที่กล่าวไปก็จะมีหมดนะครับแล้วก็รวมถึงปริญญาเอกนะครับจบมาก็จะเป็นนักวิชาการ นะครับแล้วก็รวมถึงผู้ปฏิบัติงานในด้านอาชญาวิทยาครับผม ประมาณนี้ครับ